สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP นะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากสูตร 19 ก็คัดได้เลยอยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดู ผลออกกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับสำหรับนิเคอิเช้า VIP นะครับผลออก 48272 นะครับ ก็เอาที่2วิ่งรูดเนาะนะครับส่วนเลข0หลุดนะครับ ในจุดบินก็มี4กับ2นะครับแต่ว่าไม่มีเลข8เนาะไม่มีเลข8เลข7นะครับก็ถือว่าเข้าวิ่งรูดนะครับตัวที่ไม่ได้เน้นก็คือเลข2นะครับ ก็ต่อที่นิเคอิบ่าย VIP บ่าย VIP ผลออก 2 1 8 0 9ก็เข้าตัวเน้นเนาะเลข8นะครับแต่ว่าไม่มีเลข1นะครับ ผมเจาะให้ที่89 84 83นะครับออก18นะครับ ก็ถือว่าเข้า8ถึงรูดในชุดวินมันก็มี8กับ9เนาะไม่เข้าคู่กันนะครับ8มาบนนะครับ9มาล่างนะครับ แล้วก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางในวันที่6นะครับ วันที่6 เดือน 10 2568แนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูนิเคอิ เช้า VIP แล้วก็ นิเคอิบ่าย VIP ก็2แนวทางเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูนิเคอิเช้ากันนะครับวันนี้ชุดวินนะครับได้เลข 35489นะครับ35489เลขเด่น วันนี้ได้เลข3กับเลข5ก็ เน้นในที่เลข3นะครับใครชอบเลข5ก็จับที่เลข5เนาะนะครับก็จะเป็น54 58 59วันนี้ผมขออนุญาตจับให้ ทั้งหมด3ชุดเลยนะครับวันนี้ไม่ขอจับ3ตัวเนาะใครจับ3ตัวก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับ ก็จะเป็น3 4 3 8 3 9นะครับ ส่วนเลข5นะครับก็จะเป็น54 58 59ครับ ส่วนท่านใดต้องการนะครับ เพิ่มเติมก็สามารถจับเอาในชุดวินนะครับตัวประกบที่ผมไม่ได้จับก็คือ48 49 89นะครับแล้วก็เลขเด่นมาด้วยกันคือ35นะครับก็จับในชุดวินทั้งหมดนะครับ จะได้10ชุดนะครับ ก็เน้นในที่เลข3เลข3ก็มี34 38 39มี3ชุดนี้นะครับ กลับไปกันต่อที่ นิเคอิบ่าย VIP นะครับ ชุดวินนะครับ วันนี้ได้เลข 6 7 905 เลขเด่น นี้ได้เลข <coughs> 6กับเลข7นะ ก็เน้นในที่ เลข6เนาะใครชอบเลข7จับที่เลข7นะครับ ส่วนเลข6ก็จะเป็น69 60 65 79 70 75ครับก็เน้นในที่เลข6เลข6ก็มีอยู่3ชุดนะครับ6ก็ระวังเลข9ด้วยเนาะนะครับ6กับ9ก็ชอบมาด้วยกันนะครับ เลข6ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ <coughs> ส่วนตัวประกบที่ผมไม่ได้จับก็คือ90 95แล้วก็05นะครับแล้วก็6776เลขเด่นมาด้วยกันนะครับ กับวันนี้ก็จับให้เต็มเลยนะครับแต่ว่า3ตัวผมไม่ได้จับให้เนาะนะครับ3ตัวท่านก็สามารถจับไปในชุดวิน หรือว่าถ้าท่านมี หลักร้อยนะครับก็ลองเอามาจับใส่3ชุดนี้ดูนะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่6เดือน10นะครับ2568นะครับ โชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ